กุ้งฝอยทะเลครับ
มามาครับ เอากุ้งฝอยน้ำกันเด้อพี่น้องก้อย เนี่ย บาด ตัวสองตัวอยู่ดิ
กุ้งล้วนๆครับกุ้งล้วนๆ ครับ ตักเอาเทียจังสี่ละพี่น้อง
โอ้เต้นออก
สีเขามันก็แพง เพิ่นก็ขายให้อยู่ แต่แพงเงิน กุ้งฝอย
เออหากิน ก้อยกุ้งน้ำกันครับ
เอาครับ กุ้งทะเลครับ บรรยากาศ สุดลูกหูลูกตาทะเล